มีรายงานว่าผู้นำ4ประเทศยุโรปนะคะได้เยือนกรุงเคียฟนะคะเพื่อหารือกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้เกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงในยูเครนนะคะพร้อมกับมีรายงานว่ามีการโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐด้วยนะคะซึ่งต่างเรียกร้องให้รัสเซียหยุดยิงในยูเครนเป็นเวลาอย่างน้อย 30 วันค่ะ
Membership in NATO should not be off the agenda.
อันด รีชิบิฮา รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนได้แถลงผ่าน X นะคะว่าประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนและผู้นำอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีและโปแลนด์ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนยูเครนนะคะได้พบปะหารือกับประธานาธิบดีวโลดิมีร์ เซเลนสกี้
Thank you so much.
เพื่อพูดคุยถึงข้อตกลงของ
Take care,
ยุโรปและสหรัฐอเมริกา
and we keep in touch.
ที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิง
Always if you want.
30 วันระหว่างรัสเซียและยูเครน นอกจากนี้นะคะยังได้ต่อสายโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ เพื่อพูดคุยถึงความพยายามในการสร้างสันติภาพค่ะ ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนระบุนะคะว่ายูเครนและประเทศพันธมิตรพร้อมหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขทั้งภาคพื้นดินอากาศและทะเลเป็นเวลาอย่างน้อย 30 วัน เริ่มในวันจันทร์นี้นะคะ พร้อมกับยืนยันว่าการโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเป็นไปได้ด้วยดี ด้านนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ของอังกฤษนะคะกล่าวว่ายุโรปและสหรัฐอเมริกา เรียกร้องให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย ออกมาทำข้อตกลงหยุดยิงในยูเครนโดยไม่มีเงื่อนไขเป็นเวลา 30 วัน ซึ่งการแถลงข่าวของสตาร์เมอร์มีประธานาธิบดีเซเลนสกี้ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสประธานาธิบดีฟรีดริชเมอร์สของเยอรมนีและนายกรัฐมนตรีโดนัลด์ทัสก์ของโปแลนด์นั่งอยู่ด้วย หลังการประชุมกันของกลุ่มพันธมิตรแห่งความเต็มใจ ทางผู้นำยุโรปนะคะก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับทรัมป์เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงในยูเครนนับจากวันจันทร์นี้ ก่อนหน้านี้นะคะดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินระบุนะคะว่าพันธมิตรของยูเครนต้องหยุดส่งอาวุธให้ยูเครนก่อนการหยุดยิงใดๆจึงเกิดขึ้นได้ ในขณะที่อูร์ซูลา ฟอนแดร์ไลเอนประธานกรรมาธิการยุโรปออกมาสนับสนุนข้อเสนอหยุดยิงเป็นเวลา 30 วันโดยไม่มีเงื่อนไขในสงครามยูเครนโดยระบุนะคะว่าสหภาพยุโรปหรือ EU พร้อมเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียหากมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงค่ะ ทั้งนี้ฟอนแดร์ไลน์นะคะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง X นะคะว่า ขณะนี้ขึ้นอยู่กับรัสเซียแล้วนะคะยุโรปพร้อมที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซียและคว่ำบาตรรุนแรงมากขึ้นในกรณีที่มีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ผู้นำ4ประเทศได้เดินทางไปยังยูเครนพร้อมกันและถือเป็นการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันหลังประธานาธิบดีปูตินให้การต้อนรับผู้นำประเทศหลายชาติในการเดินสวนสนามวันแห่งชัยชนะเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะคะภายหลังเดินทางมาถึงกรุงเคียฟเซเลนสกี้ได้พาผู้นำทั้ง4ชาติไปเคารพอนุสรณ์เพื่อไว้อาลัยให้กับทหารยูเครนที่เสียชีวิตในสงครามกับรัสเซีย ด้านประธานาธิบดีปูตินนะคะได้เปิดทำเนียบเครมลินให้การต้อนรับโตเลิมเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามซึ่งเดินทางเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการค่ะ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 80 ปีวันแห่งชัยชนะเหนือกองทัพนาซีเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยปูตินนะคะได้ขอบคุณผู้แทนเวียดนามที่เดินทางมาเยือนรัสเซียและเตือนความจำว่าอาสาสมัครชาวเวียดนามได้ต่อสู้เคียงข้างทหารกองทัพแดงเพื่อต่อต้านกองทัพเยอรมันที่รุกรานในยุทธการมอสโกเมื่อปี 2484 ค่ะ โตเลิมซึ่งได้เข้าร่วมในพิธีสวนสนามของกองทัพบริเวณจัตุรัสแดงเมื่อ1วันก่อนกล่าวถึงความสำคัญของชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่2พร้อมกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าเขาหวังว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนจะยุติลงในอีกไม่กี่เดือนหรือไม่กี่วันข้างหน้านี้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ประธานาธิบดีปูตินนะคะมีคำสั่งเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนค่ะโดยส่งทหารหลายพันนายข้ามพรมแดนเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านแห่งนี้ แต่ก่อนการฉลองวันแห่งชัยชนะปูตินนะคะก็ได้ประกาศหยุดยิงเป็นเวลา 3 วันค่ะขณะที่ทางยูเครนเสนอหยุดยิงเป็นเวลา 30 วันค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด Like กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารรายการสดตลอดจนคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ